ภูเก็ตอาการสาหัสถ้าไม่รีบเปิดไม่รอดแน่ ก็ออฟขอเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องก่อน ก็คือออฟได้ไปดูหนังเรื่องนึงนะที่มีบ้านหนึ่งที่เขามีลูกที่ร่างกายอาจจะอ่อนแอ พ่อแม่ก็กลัวว่าถ้าให้ลูกออกไปข้างนอกเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยจัดการขังลูกไว้ในห้องอย่างเดียว เป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็ผ่านไปนานๆเข้าก็เลยกลายเป็นว่าร่างกายก็อ่อนแอลงไปเรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นเดินก็ไม่ได้เพราะว่านอนอยู่บนเตียงอย่างเดียว ทีนี้ตัวเอกของเรื่องก็เป็นเด็กผู้หญิงเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ก็ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่อ่ะก็ตามธรรมชาติของเด็กก็คือเล่นข้างนอกใช่ไหมไปเล่นในสนามไปเล่นในสวนหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยอยู่ข้างนอกก็ได้มาเจอกับเด็กผู้ชายคนนี้ที่บอกว่านอนอยู่บนเตียงเฉยๆร่างกายอ่อนแอเนี่ยนะ ด้วยความเป็นเด็กก็เลยงง ว่าทำไมไม่ออกไปเล่นข้างนอก ก็เลยจัดการร่วมมือกับเพื่อนช่วยกันลากเด็กผู้ชายคนนี้ออกไป แล้วผลปรากฏว่าตอนกำลังจะลากเนี่ยเด็กผู้ชายก็ร้องโวยวายใหญ่เลยนะไม่ได้ฉันเดินไม่ได้พ่อแม่บอกว่าออกไปฉันไม่รอดแน่อย่านะจะฆ่าฉันหรือไงอะไรอย่างเงี้ยผลปรากฏว่าสองคนก็ช่วยกันลากไปจนออกข้างนอกจนได้พอออกไปข้างนอกปุ๊บตอนแรกเด็กผู้ชายก็ยังโวยวายอยู่ จะพาฉันไปไหนฉันเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเอาใส่รถเข็นไงแล้วก็เข็นไปเข็นไปแบบว่าระหว่างทางก็ร้องโวยวายพาฉันกลับไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวอากาศเป็นพิษฉันต้องตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเด็กผู้หญิงบอกเอ้าก็พาออกมาตั้งนานแล้วไม่เห็นตายตรงไหนนี่ใช่ไหมแล้วก็ไปถึงตรงลำธารก็ จัดการหย่อนเด็กผู้ชายลงลำธารเพราะว่าจะให้เล่นน้ำด้วยกันแค่พื้นตื้นๆเองแต่เด็กผู้ชายก็ร้องโวยวายเดี๋ยวจมน้ำเดี๋ยวจมน้ำอะไรเงี้ยปรากฏว่า พอหย่อนลงไปปุ๊บก็ด้วยความเป็นเด็กก็เลยเฮ้ยไม่เห็นเป็นอะไรเลยแล้วหลังจากนั้นก็เล่นน้ำได้แล้วก็เล่นบนสนามหญ้าอะไรไม่เห็นเป็นอะไรเลยสุดท้ายเด็กผู้ชายก็เอาเป็นว่าตัดมาตอนท้ายเรื่องกลายเป็นว่าเดินได้เฉยเลยจากเดิมที่แค่ลุกจากเตียงยังทำไม่ได้ นิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่าเปรียบเสมือนกับสถานการณ์ในตอนนี้หรือเปล่าไม่รู้ที่คนในประเทศเนี่ยกลัวไงเหมือนแบบโดนล็อกเอาไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยกลัวไม่กล้าเปิดรับอะไรที่มาจากข้างนอกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเชื้อโรคมาติดแล้วก็จะต้องอาจจะมีความเสี่ยงหรืออาจจะเสียชีวิตหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าพอลองได้คือถ้าตามในหนังก็คือถูกดึงออกไปข้างนอกอ่ะแล้วก็ได้รู้ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่นะอะไรเงี้ย โอเคก็คือข่าวนี้นะครับเอามาจากเว็บไซต์ mgronline.com เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอก็หัวข้อเขาบอกว่าทางรอดของภูเก็ต เปิดเมืองรับต่างชาติฟื้นฟูท่องเที่ยวเศรษฐกิจคือสาหัสจริงๆอ่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาภูเก็ตเนี่ยปีละ14ล้านคน คือเป็นคนไทยประมาณ4ล้านเป็นคนต่างชาติถึง10ล้านฉะนั้นถ้าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าไม่บอกอาจจะเปรียบเทียบไม่ออกก็คือเรียกได้ว่า10ล้านเนี่ยเยอะมากนะวันก่อนพูดข่าวดูไบไปเนี่ยดูไบของ UAE สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยมีนักท่องเที่ยวปีละ20ล้านเขาก็ยังจะรีบเปิดอันนั้นคือเมืองที่ดังมากนะภูเก็ตมีครึ่งหนึ่งของเขาอะ หรือว่าแม้กระทั่งบาหลีที่เขาบอกว่าพยายามจะเปิดในเดือนกันยาคือไม่รู้จะเปิดสำเร็จหรือเปล่านะมีนักท่องเที่ยวแค่ครึ่งเดียวของภูเก็ตแต่ก็ยังจะพยายามเปิด อย่างเงี้ยหรือบางประเทศมีนักท่องเที่ยวมากกว่าภูเก็ตไม่เท่าไหร่แต่อันนั้นทั้งประเทศนะภูเก็ตนี่คือแค่จังหวัดเดียวก็มีนักท่องเที่ยวได้ถึง10ล้านคนแล้วอะ เรียกได้ว่าทำรายได้ให้กับประเทศไทยได้อย่างมหาศาลนะแต่ทุกวันนี้คือ zero เลยนักท่องเที่ยวต่างชาติ10ล้านหายไปเป็นศูนย์ส่วนคนไทย4ล้านคนนั้นจะหวังว่าให้มาเที่ยวได้เหมือนเอาเป็นว่าต่อให้คนไทยเนี่ยมาเที่ยวกันเต็มเต็ม max เต็มที่เหมือนเดิมเนี่ยก็เทียบของเดิมไม่ได้ คือต่อให้มาเที่ยวกันทั้ง4ล้านคนเหมือนเดิมก็เทียบกับของเดิมไม่ได้เพราะของเดิมมัน14ล้าน แล้วก็ภาวะแบบนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีฉะนั้นไม่รู้นิสัยคนไทยหรือไงว่าเขาเที่ยวกันได้แต่วันหยุดแล้วก็เขาต้องประหยัดเงินฉะนั้นไม่มีทางถึง4ล้านแน่ๆ คือเอาเป็นว่า4ล้านของคนไทยจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ในขณะที่ต่างชาติเป็นศูนย์แล้วภูเก็ตเขาจะรอดได้ยังไง แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับขอร้องเลยใครที่จ้องจะคอมเมนต์ว่าเหมือนกับหมั่นไส้เขาอะคือตอนที่เขากำลังรุ่งเรืองเนี่ยเราก็บางคนนะก็หมั่นไส้อู้ไม่มีปัญญาทำอย่างอื่นเนาะเอาแต่รับนักท่องเที่ยวเนาะทำอย่างอื่นไม่เป็นตอนที่เขารุ่งเรืองก็หมั่นไส้ตอนที่เขาตกต่ำอย่างเช่นช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยไงไม่หัดไปทำอย่างอื่นบ้างล่ะทำแต่อันนี้เหรอ พึ่งพาแต่การท่องเที่ยวเป็นไงสมน้ำหน้าหรืออะไรเงี้ยคือสรุปว่าคนแบบนี้ไม่มีวันคิดในแง่ดีได้เลยก็คอยจ้องแต่จะแขวะคนอื่นเขา คือไอ้เรื่องว่าทำแต่ท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยมันก็คือพึ่งพาท่องเที่ยวมากเกินไปเนี่ยอันนี้ก็เห็นด้วยว่าโอเคก็ควรจะต้องขยับขยายทำอย่างอื่นแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้ไง ก็คือเอาตัวรอดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้จากบทเรียนครั้งนี้ว่าเราพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไปนะ เราก็ค่อยๆทำด้านอื่นเพิ่มเติมอะไรก็ว่าไป ครับมาที่เนื้อหากันนิดนึงตอนนี้คือผู้ประกอบการโรงแรมการท่องเที่ยวของภูเก็ตเนี่ยประสานเสียงเลยนะว่าทางรอดของภูเก็ตเนี่ยจะต้องเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาฟื้นฟูการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเท่านั้น นักท่องเที่ยวคนไทยไม่เพียงพอที่จะทำให้เศรษฐกิจของภูเก็ตเดินต่อไปได้ก็เริ่มจากกลุ่มเล็กๆก่อนก็ได้ตั้งแต่พย.นี้เป็นต้นไป ในประเทศที่ปลอดภัยอูมจะบ้าเหรอตอนนี้เดือนสิงหานะเว้ย กันยาตุลาอีกตั้ง2เดือนจะครึ่งอ่ะจะรอดเหรอตอนนั้น ขนาดแบบนี้ยังไม่รีบอีกอ่ะผู้ประกอบการเขาคงเกรงใจรัฐบาลไงจริงๆถ้าเปิดพรุ่งนี้ได้คงอยากจะเปิดแล้วล่ะ แต่ว่าต้องเกรงใจคนในประเทศนะคนกลุ่มนั้นอ่ะที่เอาพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าตอนรุ่งก็มันไส้ตอนร่วงก็สมน้ำหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีวันคิดในแง่ดีได้เลยคือเราต้องคอยเกรงใจคนกลุ่มนี้ทำไมก็ไม่รู้ ซึ่งบางทีจริงๆแล้วนะคืออัพเดาเอาอาจจะเป็นแค่นักเลงคีย์บอร์ดซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยแต่บังเอิญเล่นโซเชียลกันเยอะตาสีตาสาทั้งหลายเขาไม่ได้เล่นโซเชียลไงเขาก็แต่ว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่นะก็เลยดูเหมือนไม่มีปากมีเสียงแต่คนกลุ่มน้อยที่เป็นนักเลงคีย์บอร์ดมีปากมีเสียงเพราะว่าเล่นโซเชียลกันหมด การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจภูเก็ตได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 จากการที่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นตลาดหลักของภูเก็ตปีละกว่า 10 ล้านคนเยอะมากนะ ถ้าเทียบกับขนาดพื้นที่ของเกาะ ไม่สามารถเดินทางมาเที่ยวภูเก็ตได้ตั้งแต่มีนาเป็นต้นมาทำให้ธุรกิจโรงแรมและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการเที่ยวต้องปิดตัวลงชั่วคราวคือการเที่ยวไม่ได้หมายถึงโรงแรมอย่างเดียวก็ยังหมายถึงทัวร์หมายถึงภัตตาคารหมายถึงร้านขายของหมายถึงการขนส่งภายในจังหวัดหรืออื่นๆอีกมากมาย จนถึงขณะนี้แม้จะทยอยเปิดให้บริการบ้างแต่ยังไม่สามารถที่จะฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูเก็ตให้เดินหน้าได้ นอกจากนี้ประเทศไทยยังไม่เปิดให้ต่างชาติเข้ามา มีแต่นักท่องเที่ยวคนไทยที่เดินทางมาแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้โรงแรมและกิจการต่างๆกลับมาเปิดตัวและเดินต่อไปได้ อันนี้ที่อ๊อฟบอกภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวปีละ14ล้านคนสร้างรายได้ปีละ 4.4 แสนล้านบาทอุ้ยนี่มัน 20% ของรายได้การท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะ การท่องเที่ยวมีรายได้ปี19นะประมาณ 2.19 ล้านล้านอันนี้ 20% เลยนะ แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ10ล้านคนประมาณ 80% คนไทย4ล้านคนก็แค่ 20% ก็เลยบอกว่าต่อให้คนไทยมาเที่ยวกันเต็มแม็กซ์4ล้านคนเลยเนี่ยก็ยังไม่พอเพราะว่ามันหายไปตั้ง 80% เหมือนเรามีเงินเดือน 100,000 บาทน่ะโดนลดเงินเดือนจริงๆจะได้ 20% หรือเปล่าไม่รู้เลยสมมุติได้ 20% เหมือนเดิมก็ 100,000 บาทเหลือ 20,000 บาทอะ <laughs> คือ 20,000 บาทจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะว่าคนไทยเองก็ประหยัดเงินอยู่ตอนนี้ใช่ไหม ก็คือเราจำเป็นต้องให้ภูเก็ตเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อให้รายได้และเศรษฐกิจขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไปได้ ก็นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของภูเก็ตก็บอกว่าเศรษฐกิจของภูเก็ตขับเคลื่อนด้วยการท่องเที่ยวและบริการมากกว่า90%มีนักท่องเที่ยวอ๋อนี่อ่านไปแล้วก็คือ นักท่องเที่ยว10ล้านคนต่างชาติสร้างรายได้4แสนล้านในขณะที่คนไทย4ล้านคนสร้างรายได้ 50,000 กว่าล้าน ต่างกันเกือบ10เท่าฉะนั้นหวังกับคนไทย4ล้านคนลืมไปได้เลย รายได้มันคนละเรื่องอ่ะ4แสนล้านกับ 50,000 ล้านต่อให้คนไทยกลับมาเที่ยวเต็มแม็กเหมือนเดิมก็ได้แค่ 50,000 ล้านแต่หายไปตั้ง4แสนล้านรายได้ของประเทศหายไป4แสนล้านนะ เป็นขนาดที่ต่างกันสุดขั้ว ซึ่งภูเก็ตตอนนี้เหมือนคนป่วยหนักที่เศรษฐกิจหยุดชะงักจากที่ต่างชาติเข้ามาไม่ได้คาดว่าจะกลับมาได้เร็วสุดก็ไม่เกิน2ปีแล้วตอนนี้เราจะทำยังไงคือต้องอยู่กับภาวะนี้อีกก็อย่างเร็วก็2ปี ภูเก็ตจำเป็นต้องแย้มประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในรูปแบบของภูเก็ตโมเดลซึ่งได้เสนอไปยังสบคแล้วด้วยหลักการ4อย่างก็คืออย่างแรกก็คือ Target ก็คือกำหนดเป้าหมายชัดเจนเลือกกลุ่มประเทศที่ไม่มีการแพร่ระบาดหรือควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีเหมือนที่เราเคยบอกอ่ะไม่ได้ให้เปิดอ้าหมดไงให้เฉพาะประเทศที่เขาระบาดน้อยๆเราต้องมีเกณฑ์นะก็คือเข้ามากักตัวในโรงแรม แล้วก็อันที่2ก็คือ testing คัดกรองตรวจหาเชื้อตั้งแต่ที่สนามบินเลยตอนนี้คนไทยที่กลับมาเนี่ยที่เขาให้ไปกักตัวสนามบินเขาไม่ได้ตรวจนะ ไปตรวจที่ตรงที่กักตัวแต่ว่านักท่องเที่ยวจะต้องตรวจตั้งแต่ที่สนามบินเลยถ้าเกิดว่าไม่พบเชื้อถึงจะให้เดินทางเข้าที่พักได้แล้วก็ tracking ก็คือมีแอปพลิเคชันติดตามตัวแบบเรียลไทม์แล้วก็ treatment อันสุดท้ายก็คือมี นี่เลยเหมือนที่เคยพูดเลย ก็คือระดมทีมแพทย์เลยไปที่นั่นเลยเพื่อเผื่อว่าจะมีการติดเชื้อ ซึ่งมีความสามารถในการรองรับผู้ป่วยได้ไม่เกินวันละ 29,000 คนโอ้โหเหลือแหล่แล้วมีจำนวนเตียง ICU 50 เตียง คือในความคิดของออฟเนี่ยตัวเลขที่บอกเมื่อกี้ถือว่า มากเกินพอคือเราแบบเป็นพวก conservative แบบพวก เขาเรียกอะไรรอบคอบเกินเหตุไงมันเยอะแล้วเผลอๆไม่ได้ใช้ถ้าเราควบคุมดีๆตั้งแต่ต้นภูเก็ตตอนนี้กำลังป่วยหนักมากเศรษฐกิจหยุดชะงักเกือบทั้งหมดจากที่ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาจำเป็นต้องค่อยๆเปิดเมืองต้อนรับต่างชาติแล้ว <laughs> อย่างที่บอกรายได้มันต่างกันมากจะหวังแต่คนไทยไม่ได้นะจำเป็นต้องเปิดรับต่างชาติในกลุ่มที่เรามั่นใจว่าปลอดภัยและเมื่อเข้ามาแล้วก็จะต้องมีมาตรการควบคุมอย่างดีเพื่อให้ทุกภาคส่วนเกิดความสบายใจต้องให้พี่ๆเขาสบายใจด้วยแล้วก็ต้องคอยพยุงตัวเองไม่ให้อดตายด้วยอันนี้พูดเอง เศรษฐกิจเกิดความสมดุลระหว่างการท่องเที่ยวและด้านสาธารณสุขแล้วทางด้านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของภูเก็ตก็พูดคล้ายๆกันก็คือจะต้องอนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวได้ก็ต้องแบบมีเงื่อนไขแหละต้องให้เข้ามาเป็นกลุ่มเล็กๆก่อนเพื่อให้เกิดความมั่นใจและสบายใจของทุกฝ่าย ต้องเกรงใจพี่ๆเขาก่อนแล้วก็ทดลองระบบให้มั่นใจแล้วค่อยๆเข้ามาจำนวนมากขึ้นและใช้วิธีเดียวกับกรุงเทพเพื่อให้ภูเก็ตเป็นเมืองทดลอง ในนี่เราเป็นหมอดูหรือไงเนี่ยทำไมเราเดาได้นี่อ๊อฟพูดตั้งนานแล้วนะให้ภูเก็ตเขาเป็นหนูทดลองไปเลยอ๊อฟไม่ได้ยินมาจากที่ไหนนะ ก็คือในการอนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาได้เพื่อจะให้เศรษฐกิจของภูเก็ตค่อยๆฟื้นและกระจายทุกกลุ่มแต่แหมกว่าจะเข้ามาได้ตั้งพฤศจิกาแล้วระหว่าง2 เดือนครึ่งนี้จะทำยังไง ภูเก็ตต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติในการฟื้นตัวเศรษฐกิจหากไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้ยากมากและการเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างชาติจะทำให้ภูเก็ตมีรายได้และเกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจทุกภาคส่วน คนต่างชาติที่จะอนุญาตให้เข้ามากักตัวในภูเก็ต 14 วัน จะต้องเป็นกลุ่มที่มาจากประเทศที่ปลอดจากโควิด -19 เท่านั้น ไม่ใช่ว่ามาจากประเทศไหนก็ได้ คือเกณฑ์คืออะไรอ่ะ ถ้าเอาแบบไม่มีติดไม่มีตายเลยมันไม่มีนะ อย่างในเอเชียมี2ประเทศเท่านั้นคือเกาหลีและไต้หวันหรอเกาหลีได้ด้วยเหรอและค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อมั่นใจว่าระบบปลอดภัยแล้วก็ค่อยๆเปิดรับเพิ่มขึ้น ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้อ่านทั้งหมดนะเพราะว่ามันยาวแล้วก็ใจความอาจจะซ้ำๆกันข้ามมาตรงย่อหน้านี้ก็คือเฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยวคนไทยที่เข้ามาภูเก็ตก็อย่างที่บอกอ่ะปีละแค่4ล้านกว่าคนเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอต่อจำนวนห้องพักของโรงแรมต่างๆที่ในขณะนี้มีอยู่ 100,000 กว่าห้องทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการแล้วก็ไม่พอจะหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของภูเก็ตในระยะยาวได้ แล้วทีนี้เขาก็อยากให้ศบคเนี่ยระหว่างที่รอ เดือนพฤศจิกากว่าจะต่างชาติจะเข้ามาได้เนี่ยนะเขาอยากให้โครงการไอ้ที่เราเที่ยวด้วยกันเนี่ย ก็คือให้สนับสนุนภูเก็ตให้มากกว่านี้เพราะคนไทยชื่นชอบภูเก็ตอยู่แล้วแต่การที่คนไทยจะมาเที่ยวภูเก็ตได้มีข้อจำกัดการเดินทางเพราะว่ามันไกลเมื่อเทียบกับแหล่งเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพก็แสดงว่าคนเที่ยวส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพเหรอใกล้ๆกรุงเทพเขาขับรถแค่ 2-3 ชั่วโมงฉะนั้นภูเก็ตมันไกลก็อยากให้ภาครัฐช่วยลดค่าใช้จ่ายลดภาษีสนามบินลดค่าธรรมเนียมต่างๆให้ราคาตั๋วเครื่องบินถูกลงจะได้ช่วยการท่องเที่ยวของจังหวัดที่ต้องเดินทางด้วยเครื่องบินอย่างเช่นภูเก็ตเชียงใหม่หาดใหญ่หรือภาคอีสานหรือนำรายจ่ายจากการเที่ยวไปหักภาษีเงินได้ ครับก็ตอนนี้สุดท้ายแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าเราจะทนไปได้อีกสักนานแค่ไหนกับเมืองท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยส่วนอื่นเขาอาจจะทนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือเศรษฐกิจเองต่อให้ไม่ได้อยู่เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้วรัฐบาลก็โดนอันนี้ไปดอกหนึ่งแล้วแล้วส่วนเมืองท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยที่รายได้หายไปเยอะมากเนี่ยคือเขาพึ่งพาการท่องเที่ยวกันเป็นหลักไงจะให้เขาไปทำอย่างอื่นนะมันคือระยะสั้นๆน่ะมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นจะสังเกตว่าหลายๆเมืองเนี่ยเริ่มจะดิ้นรนแล้วที่ตามข่าวมาเนี่ยเมืองท่องเที่ยวหลักๆหลายเมืองเริ่มจะดิ้นรนแล้ว แล้วเริ่มจะขอเปิดก่อนแล้วฉะนั้นต่อให้พวกพี่ๆเขากลัวกันแค่ไหนเนี่ยนะคือเรื่องปากท้องต้องมาก่อนน่ะเขาจะต้องพยายามงัดหาวิธีการมาเปิดให้ได้วันก่อนเราก็พูดเรื่องสมุยไปใช่ไหมสมุยก็คิดแผนสารพัดเลยนะอยากจะเปิดก่อนให้ได้ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าเชียงรายเชียงใหม่ก็กำลังดิ้นอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงกันต่อนะเราต้องมาตามกันก็คือถ้ารู้ว่าเมืองท่องเที่ยวเขาดิ้นอยากจะเปิดก่อนแล้วไม่ว่าพี่ๆที่เขากำลังกลัวหัวหดกันเนี่ยเขาจะว่ายังไงก็ตามนะเมืองท่องเที่ยวเขาจำเป็นต้องเปิดเหลือแต่ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ตามข่าวนี้คือพฤศจิกาเอาแล้วอีก2เดือนกว่าทำไงอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ